ท่านไหนที่กำลังมองหารถมือสองนะครับผมที่มีสมรรถนะที่ดีนะครับ อัตราเร่งที่ดีออกตัวได้ไวนะครับแล้วคุ้มค่าคุ้มราคา มีส่วนลดจากป้ายแดงลงมาเยอะมากๆหลายแสนนะครับผมเป็นรถยอดนิยมอีกหนึ่งรุ่นเลยนะครับ สวัสดีครับ สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านนะครับผมวันนี้กลับมาพบกับผมเบียร์จากร้าน PD Car Center ศูนย์รวมรถบ้านมือสองคุณภาพดีอีกครั้งหนึ่งนะครับ วันนี้ผมได้นำ Civic FD นะครับตัวรุ่น S AS นะครับมาให้ลูกค้าทุกท่านได้รับชมนะครับ ว่ารถเนี่ยจะมีความสวยความงามเพียงใด ยังไงก็ไปรับชมพร้อมกับผมกันเลยครับ มาเริ่มต้นกันด้วยที่ไฟหน้านะครับผมตัวนี้เป็นไฟหน้าแต่งแล้วนะครับผมเป็นตัวโคมเป็นตัวโปรเจคเตอร์นะครับ เป็นตัวไฟแต่งแบบนี้แล้วนะครับผมก็ด้านหน้าก็อาจจะมีการสึก มัวตามการใช้งานนะครับผมเพราะว่าเป็นไฟแต่งไม่ใช่ไฟจากโรงงานเลยนะครับ มาพร้อมกับตัวโครเมียมด้านหน้า Honda สีเงินสวยๆเงาๆแบบนี้เลยนะครับแล้วก็ตัวรถนะครับเป็นในเล่มเนี่ยจะลงเป็นสีเทานะครับแต่ว่าด้วยสีจริงที่เรามองเนี่ยจะออกเป็นเทาอมฟ้านะครับผมท่านใดที่ชอบสีหรือชอบสไตล์นี้นะครับผมต้องไม่พลาดเลยนะครับเพราะว่าสีนี้ก็มีจำนวนค่อนข้างที่จะน้อยนะครับลูกค้ายางที่ได้ไปจะเป็นยางดันลอปนะครับแล้วก็สเปคยางที่ได้จะเป็น สองหนึ่งห้า ห้าสิบ อาร์ สิบเจ็ด ด้วยความที่ว่าเป็นล้อแม็กขอบ สิบเจ็ด นะครับผมก็มีความเพิ่มของความหนาของยางนิดนึงนะครับผมเป็นเป็นยางเบอร์ ห้าสิบ นะครับก็จะได้ สมรรถนะที่นุ่มขึ้นมานะครับผมนิดนึงนะครับผมการใช้งานก็ค่อนข้างที่จะ นุ่มนะครับแล้วก็ ตัวสภาพของยางเนี่ยนะครับก็ จะประมาณ เจ็ดถึงแปดสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับผมก็ยังใช้ได้อีกยาวๆนะครับอ่ะเอาเป็นว่าเดี๋ยวมาชมกับรอบๆนอกกันนะครับผมตัวสีเทาฟ้านะครับผมเป็นแบบนี้ได้เลยอ่ะ กล้องตามผมมาเลยได้เลยครับมาชมกับด้านรอบๆเลยด้านข้างนะครับก็มีความสวยความงามนะครับมาชมกับด้านท้ายกันครับผม อ่าด้านท้ายเลยครับด้านท้ายก็ตัวนี้จะเป็น FD ไฟกลมอยู่นะครับลูกค้า อ่ะก็ มีความสวยความงามนะครับมีสปอยเลอร์หลังมาให้นะครับโลโก้ Civic นะครับอ่ะเดี๋ยวมาชมกับด้านนี้ต่อครับผมอ่ะเดี๋ยวลองชมกับภายนอกรอบนอกก่อนนะครับอ่ะเดี๋ยวต่อไปเดี๋ยวผมขออนุญาตพาไปรับชมกับห้องเครื่องนิดนึงนะครับ อ่ะเดี๋ยวผมเปิดห้องเครื่องก่อนห้องเครื่องนะครับผมอ่ะกล้องถ่ายห้องเครื่องเลยครับ ห้องเครื่องก็ค่อนข้างที่จะสวยงามนะครับตามอายุการใช้งานก็รถสิบกว่าปีห้องเครื่องสภาพนี้ผมถือว่า ผ่านนะครับลูกค้าอ่า นะครับเครื่องแห้งนะครับเครื่องไม่เยิ้มนะครับลูกค้าตัวนี้จะมี เอ บี เอส ให้ด้วยนะครับมี เอ บี เอส ให้ด้วย นะครับอ่ะไปเดี๋ยวไปชมกับด้านในกันนิดนึงนะครับอ่ะตัว ด้านในนะครับลูกค้าด้านในจะเป็นตัวนี้จะเป็นเบาะเอ่อเบาะเบาะหนังที่ว่าหนังเทียมนะครับหุ้มมาแล้วมาด้วยนะครับ ก็จะเป็นสีออกเทาๆนะครับ ซึ่งจะแมทกับตัว คอนโซลแล้วก็แผงประตูนะครับ ลูกค้าอ่าก็จะออกเป็นแนวเขาเรียกว่าเทาตัดดำนะครับ ลูกค้า รถเป็นเกียร์ออโต้นะครับผม อ่ะเดี๋ยวผมขออนุญาต อ่าเอากุญแจออกนิดนึงนะครับ ก็ออปชั่นก็ตามรุ่นตามสเปคตามโรงงานนะครับผมก็จะเป็นแอร์แอร์เป็นตัวบิด นะครับ ก็มาแบบนี้แล้วก็อ่าเดี๋ยวให้ดูผ้าหลังคานิดนึงนะครับ ผ้าหลังคาก็ค่อนข้างที่จะสะอาดเลยนะครับผม อ่าถ้าที่ผมมองคือประมาณ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับผม เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ เลย ด้วยด้วยรถที่สิบกว่าปีนะครับผมได้ผ้าขนาดนี้ผมถือว่าเกรด A แล้วครับลูกค้านะ อ่าแล้วก็เลขไมล์คันนี้นะครับผมอ่ะเดี๋ยวให้กล้องมาถ่ายไมล์นิดนึง ผมขอสตาร์ทรถนิดนึงนะ อ่ารถสตาร์ทติดดีเลยนะครับผมอ่ะ เดี๋ยวให้ดูตอนนี้ไมล์อยู่ประมาณ สองแสนเก้าหมื่น นะครับผมก็ตามการใช้งานครับรถปี สองพันเจ็ด นะประมาณนี้นะครับสิบห้าปีไมล์วิ่ง สองแสนเก้าหมื่น ก็ถือว่าใช้งานปกตินะครับช่วยงานใช้งานทั่วไปนะครับลูกค้ารถสตาร์ทติดดีนะ อ่ะแอร์เย็นนะครับลูกค้าแอร์เย็นเลย วิทยุขออนุญาตนะ อ่าโอเควิทยุเสียงดังปกตินะครับลูกค้าแอร์เย็นเลยนะ อ่าเดี๋ยวไปชมกันด้านหลังต่อครับ ก็ด้านหลังก็จะเป็นสีเบาะหนังเทียมนะครับผมหนัง พี ยู ก็เป็นสีเทาเหมือนกันนะครับก็ เจ็ดถึงแปดสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับถือว่าสวยไม่มีแตกนะครับลูกค้าโอเค อ่ะแล้วก็มาชมกับด้านท้ายกันพร้อมกันนิดนึงนะครับผมด้านท้ายก็รถเดิมเลยนะครับผมอาร์คซ้ายขวานะครับผมเดิมเลยนะครับผมท้ายก็รถเดิมนะรถคันนี้เดิมนะครับผมไม่มีการชนนะมีเต็มที่ก็คือเก็บสีสวยงามนะครับลูกค้า อ่ะ เครื่องมือยางอะไหล่มาครบนะครับลูกค้าอ่าเครื่องมือยางอะไหล่มาครบยางอะไหล่อยู่ด้านล่างนะครับผม อ่ะไปเชิญด้านหน้าดีกว่าครับผม อ่ารถ สวยนะครับคันนี้ถือว่าคุ้มค่าคุ้มราคามากๆโอเคนะครับลูกค้าท่านไหนที่สนใจ Honda Civic FD คันนี้นะครับผมปี สองพันเจ็ด รุ่น เอส เอ เอส นะครับราคาเปิดตัวอยู่ที่ สองแสนสามหมื่นห้าพัน บาทเท่านั้นนะครับลูกค้า ถ้าลูกค้ากู้เต็มนะครับผมฟรีดาวน์ก็จะผ่อนอยู่ตกประมาณ ห้าพัน กว่าบาทนะครับลูกค้าโอเคนะครับก็ท่านไหนที่สนใจแวะเข้ามาดูรถแล้วก็เข้ามาชมรถที่ร้านได้เลยนะครับผมผมเบียร์แล้วก็ทีมงาน PD Car Center ศูนย์รวมรถบ้านมือสองคุณภาพดียินดีให้บริการทุกท่านนะครับผมวันนี้ขออนุญาตลาไปก่อนครับสวัสดีครับ